สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลัก10ล่างสูตรใหม่ นะครับ เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะพอวิธีทำช่วงท้ายๆนะ10ล่างนะครับ เป็นเลขเด่น AB นะครับ สูตร A สูตรที่1ในคลิปนี้หลัก10ล่างตัวเดียวสูตรเทียบชนกับสูตร B สูตรที่2หลัก10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัวนะครับ <coughs> นี่ฮะ10ล่างอันนี้สูตร10ล่างสูตรที่2ในคลิปนี้2ตัวนะครับมา1ตัว นะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกัน นะครับช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกัน นะครับ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่อง คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกลับขอโทษขออภัยนะครับ สูตรคลิปนี้ นะครับ สองสูตรนี้นะครับผมลงจริงให้เป็นงวดแรกเด้อสมาชิกเด้อลงจริงให้เป็นงวดแรกทั้งสองสูตรเลยอ่ะมาดูงวด <coughs> มาดูสูตร ที่สองกันก่อนนะครับหลัก10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัว งวดแรกสูตรได้5กับ6ครับ สูตรได้5กับ6พอดอก5 1 5อัพมาที่หลัก10ล่างนะถูกเป็นงวดที่1 <coughs> งวดที่2หลัก10ล่าง ได้4กับ5พอดอก50 <coughs> โทษทีฮะ <coughs> 5ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่2งวดที่3ฮะดูได้5กับ6พอดอก5 4 5ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่3 งวดที่ <coughs> ตัวทีฮะสมาชิก เป็นแสบ พูดไปพูดไปแสบคอ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่กินน้ำน้อยว่ะ กินน้ำน้อยบ่เนี่ย แป๊บหนึ่งนะสมาชิกนะเดี๋ยว กินน้ำก่อน ตัวทีแล้วขาดรายการกินน้ำหน่อย อ่ะ มาต่อฮะ <laughs> อัดคลิปสดนะครับสมาชิกนะช่องของผมอัดคลิปสด ไม่มีการตัดต่อนะครับไม่มีการตัดต่อ นะครับพูดผิดพูดถูกอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ทำอะไรก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ไม่มีการใช้ไอ้ อะไรนะเขาเรียกไม่มีใช้เอฟเฟกต์ใช้ แอปมาตัดต่อนะครับ เป็นอัดคลิปสดๆลงให้สมาชิกได้ดูกันครับ อ่ะ งวดที่4ฮะสูตรได้2กับ3ประดอก3 2 3ก็มาที่หลัก10นะก็ถูกเป็นงวดที่4งวดที่5สูตรได้3กับ4ประดอก3 6 3มาที่หลัก10ถูกเป็นงวดที่5งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้7กับ8นะ ประดอก8 5 8ก็มาที่ หลัก10ล่าง8ก็มาที่หลัก10ล่างโอ้ <coughs> อ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะนี่ฮะวิธีทำ ตามนี้เลยนะครับ นำหลักแสน บวกกัน2ครั้งบวกร้อยบน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่ เอาบวกกันดู2 2ท้ายเลข4 4 2ก็ได้6 6 8ลงท้ายเลข4 4 5ลงท้ายเลข9 9 2 9 2ลงท้ายเลข1 1บวก4ลงท้ายเลข5 5บวก3 5บวก3ลงท้ายเลข8ฮะตำแหน่งแรก8บวกเพิ่มเป็น1ได้เลข9งวดนี้10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้8กับ9ฮะ <coughs> ใครชอบ8กับ9ก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับ ลงจริงให้งวดแรกสำหรับสูตรนี้งวดประจำที่2/5/68นะครับ <coughs> มันจะมาตัวเก่าหรือเปล่าสมาชิกเลข8พอมันเห็นป่ะมันชอบเอาแต่ตัวเก่ามาหลัก10 5นี่ก็5มาหลัก10 5 3มาหลัก10 3มาหลัก10อันนี้8มาหลัก10หรือเปล่า พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ8จะมาหลัก10หรือเปล่า มาต่อกันกับสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือหลัก10ล่างตัวเดียว สูตรใหม่เหมือนกันนะครับสมาชิกนะสูตรใหม่เหมือนกัน <coughs> งวดแรกสูตรได้เลข5พอดอก505มาที่หลัก10ล่าง ถูกงวดที่1งวดที่2สูตรได้เลข5พอดอก5 4 5ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่2งวดที่3งวดที่3สูตรหลัก10ล่างได้เลข3ฮะพอดอก3 2 3ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่3งวดต่อมา งวดที่4นะครับสูตรได้เลข3ตัวเดียวพอดอก3 6 3มาที่ นะครับหลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกงวดที่4ขอแจ้งสมาชิกนะครับคลิปนี้ทั้งสองสูตรเลยนะครับจะเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรฉะนั้น นะครับใครที่ไม่ชอบสูตรใหม่มองผ่านได้เลยนะครับมองผ่านได้เลย10ล่าง แบบ2ตัวมา1ตัวกับ10ล่างเทียบชนให้10ล่างตัวเดียว นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรถ้าไม่ชอบมองผ่านงวดที่ผ่านมาสูตร10ล่างตัวเดียวไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือเลข8คนออก8 5 8มาที่10ล่าง ถูกเป็นงวดที่5สูตรนี้ย้อนให้ดู5งวดนะครับระยะสั้นสูตรนี้หลัก10ล่าง <coughs> วิธีทำฮะไปดูกันนะ นี่ครับวิธีทำ10ล่างตัวเดียว วิธีทำนำหลัก10บน1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง แล้วก็บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก4คงที่ครับ อ่ะ ก็บวกกันดูฮะ2 2บวก1นะครับลงท้ายด้วยเลข3 3 3ลงท้ายเลข6 6 4ลงท้ายเลข0 0บวก4ก็ได้4 4 4ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก0ก็ได้4บวก0อีกก็ได้4 4บวก4คงที่ลงท้ายด้วยเลข8ฮะ นะครับอ่ะตัดสิน2สูตรชนกันที่เลข8ใครชอบหลัก10ล่างชนกันที่เลข8จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับ งวดประจำวันที่ นะครับ 2/5/68 รอลุ้นกันนะ10ล่าง2สูตร นะครับใน งวดที่จะถึงนี้ชนกันที่เลข8นะครับก็มันก็สวยเหมือนกันนะครับรองก็คือเลข9นะครับเพราะว่า5ก็เอา5มาหลัก10อีก3มันก็เอา3มาหลัก10งวดนี้8มันจะเอา8มาที่หลัก10หรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะครับทางเดินเลขอ่ะ คลิปนี้นะครับ10ล่าง8รอง9ฮะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ